ที่อำเภอจอมทองได้มีการได้รับ เป็นอำเภอนำร่องพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้จอมทองได้ระดม การป้องกัน การแพร่ระบาดโดยเป็นที่ทราบกันอย่างดีแล้วว่าการป้องกันแพร่ระบาดคือ ดี เอ็ม เอส ที ที อาร์ สวมแมสปิดปากล้างมืออันนี้ก็เป็นประการหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือการ ฉีดวัคซีนป้องกัน
นายยุทธพงษ์ชัยสอนนายอำเภอจอมทอง กล่าวถึงความพร้อมทุกด้านในการรองรับนักท่องเที่ยวช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อำเภอจอมทองเป็นหนึ่งในห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เข้าร่วมโครงการ CHARMING Chiang Mai มีการเข้มงวดกับโรงแรมที่พัก รีสอร์ท ต้องผ่านมาตรฐาน SHA Plus และ COVID Free Setting เท่านั้นถึงจะดำเนินการได้ คุณสิริพรสุขนุ่ม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการโรงแรมทัชสตาร์รีสอร์ทอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า โรงแรมแห่งนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นกัน มีการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินการไปบ้างเพื่อให้อยู่รอด ปัจจุบันมีผู้เข้าพักเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมั่นใจในมาตรการด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า และนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐ ก็มีส่วนช่วยได้มาก
ในส่วนของนโยบายของรัฐที่ให้ให้กับทางผู้ประกอบการมานะคะ ทางเราก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับชาพลัสอย่างแรกเลยนะคะ ซึ่งซึ่งตอนแรกเลยคือจะเป็นชาก่อนแล้วแล้วเราก็ค่อยอัปเกรดขึ้นมาเป็นในส่วนของชาพลัสค่ะ ซึ่งตอนนี้คือพนักงานทุกคนนะนะคะ ได้รับวัคซีนครบหมดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังที่จะรอบูสต์เข็มที่สามอยู่ค่ะ แล้วก็มาตรการอื่นๆนะคะ เมื่อเวลาที่ลูกค้าเข้าพักต่างๆเนี่ยเราเราจะมีการลูกค้าเช็คเอาท์แล้วเราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อ ด้วยนะคะในห้องพักทุกห้องนะคะ ตอนนี้ในส่วนของโครงการเที่ยวด้วยกันตอบรับดีมากนะคะ ตอนนี้คือเป็นเฟสสามแล้วก็เข้าที่เฟสที่สี่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คือพนักงาน ก็ค่อนข้างที่จะมีมีลูกค้าเข้ามา ใช้บริการละ แล้วก็มีตอบแชทอะไรต่างๆ เข้ามาเคลื่อนไหว เริ่มมีการเคลื่อนไหวเยอะขึ้นเลยนะคะ
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงแล้ว อำเภอจอมทองยังมีกลุ่มผ้าทอบ้านห้วยทราย กลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอย กลุ่มผ้าฝ้ายพื้นเมืองปักด้วยมือ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงไก่ประดู่หางดำ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมและเรียนรู้ได้ ตอกย้ำได้ว่า อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นั้น สามารถไปเยือนได้ตลอดทั้งปี